ร้านนั้นซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ร้านนั้นลดหกสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกคนเป็นเหมือนเราไหมคะ เวลาเห็นร้านค้าทำโปรโมชั่นอยู่ กระเป๋าเงินในมือสั่นทุกที อยากเอาใจลูกค้าเหมือนคุณเอิญไหมคะ มาให้ BigSeller ของเราช่วยนะ คลิปนี้จะแนะนำวิธีการสร้างส่วนลดสินค้าของ TikTok นะคะ โปรโมชั่นอื่นๆจะแชร์ในคลิปอื่นๆค่ะ คุณสามารถสร้างแก้ไขและจัดการโปรโมชั่นส่วนลดสินค้าของ TikTok ผ่าน BigSeller ได้ ใช้งานสะดวกและง่ายดายมาดูกันเลย
เข้ามาในระบบ BigSeller แล้วเลือกเมนูสินค้า เลือก TikTok Shop กดส่วนลดสินค้า เข้ามาในหน้านี้แล้วกดสร้างโปรโมชั่น ต่อไปกรอกข้อมูลที่เกี่ยวข้องนะคะ เลือกร้านค้าที่เราต้องการ กรอกชื่อของโปรโมชั่น ต่อไปเลือกเวลาเริ่มต้นและเวลาสิ้นสุดของโปรโมชั่นนะคะ ต่อไปเลือกประเภทส่วนลดค่ะ สามารถเลือกเป็นเปอร์เซ็นต์ส่วนลดหรือราคาเดียวคงที่ได้นะคะ ต่อมาเพิ่มสินค้าที่เข้าร่วมโปรโมชั่นนะคะ สามารถเลือกได้สองประเภทค่ะ ประเภทสินค้ากับตัวเลือกสินค้าค่ะ เลือกตามความต้องการแล้วกดเพิ่มสินค้าได้นะคะ ต่อไปเลือกสินค้าที่เข้าร่วมโปรโมชั่นค่ะ เลือกเสร็จแล้วกดยืนยันได้นะคะ ต่อไปตั้งค่าส่วนลดและจำกัดจำนวนของโปรโมชั่นได้นะคะ เช่น ตั้งค่าไว้ลด ห้าเปอร์เซ็นต์ในช่องนี้เราสามารถเลือกว่าไม่มีจำกัดหรือตั้งค่าขีดจำกัดได้นะคะ หากเลือกตั้งค่าขีดจำกัด เราสามารถตั้งค่าตามความต้องการได้นะคะ อย่างเช่นขอไว้สองค่ะ ต่อมาเรายังสามารถกำหนดจำนวนของการซื้อสินค้าได้นะคะ สามารถเลือกว่าไม่มีจำกัดหรือตั้งค่าขีดจำกัดได้นะคะ เราสามารถตั้งค่าตามความต้องการได้ค่ะ หากเราต้องการแก้ไขข้อมูลสินค้าเป็นชุด สามารถกดเลือกสินค้าที่ต้องการแก้ไขแล้วกดปุ่มแก้ไขเป็นชุดนี้ เข้าไปแก้ไขได้นะคะ ตั้งค่าเสร็จแล้วกดเผยแพร่ได้ค่ะ ขึ้นแบบนี้ก็แสดงว่าเผยแพร่สำเร็จแล้วนะคะ กดปิดได้เลยค่ะ โปรโมชั่นที่เราตั้งไว้จะแสดงในหน้านี้นะคะ เราสามารถเช็คในหน้านี้ค่ะแบบนี้ก็สร้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้อควรระวังสินค้าเดียวสามารถเข้าร่วมหลายโปรโมชั่นส่วนลด แต่ในเวลาโปรโมชั่นเดียวกัน จะแสดงเฉพาะราคาขายที่มีส่วนลดมากสุดนะคะ
วิธีสร้างส่วนลดสินค้าของ TikTok ก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะ หากมีข้อสงสัยสามารถแอดไลน์ โอ เอ ของ BigSeller และปรึกษาได้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมในวันนี้ และฝากกดติดตามช่องทาง YouTube ของเรา เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางระบบ BigSeller สวัสดีค่ะ